มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับทริมเมอร์เราเตอร์นะพี่ตัวนี้ยี่ห้อนิวโบลิพี่ รุ่น MK 370พี่อยู่ตัวนี้ 670 วัตต์นะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะ สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะ ถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดพี่ นั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผม เครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 999 บาทนะพี่นะ พี่ก็จะได้ดอกทั้งหมด 12 ดอกด้วยกันนะพี่นะ 12 ดอกครับผม ครบชุดพร้อมอุปกรณ์นะพี่นะ วันนี้พิเศษสุดเราแถม ปากกากรีดกระจกกรีดกระเบื้องพี่มูลค่า 350 บาทให้ฟรีๆนะครับพี่ตัวนี้ เป็นยี่ห้อของนิวโบลิตของแท้ 100%นะพี่นะ ทริมเมอร์ ครบดอกครบชุด พร้อมใช้งานได้เลยครับพี่ อ่ะเรามาฟังเสียงตัวนี้เสียงมันจะนุ่มมากพี่แน่นครับพี่ตัวนี้ยี่ห้อนิวโบลิตของแท้ 100%ครับผม การใช้งานก็ไม่ยากนะพี่นะ 670 วัตต์พี่ตัวนี้ กระทัดรัดดีนะพี่นะมาฟังเสียงดูจะนุ่มมากพี่ตัวนี้ เปิดอยู่ตรงนี้นะพี่นะ เปิดอยู่ตรงนี้ครับผม ที่เปิดนะพี่นะ ฟังเสียงพี่ นี่ฟังเสียงนะพี่ ของแท้ 100%พี่ ราคา 999 บาท ราคานี้คือรวมค่าส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยพี่ เราแถมดอกให้ทั้งหมดก็ 12 ดอกด้วยกันครับพี่ โอเคครับ สวัสดีครับ